สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมาพบกับแนวทางนะครับหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบสามนะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สำหรับแนวทางในงวดล่าสุดนั้นนะครับผมต้องขอโทษพี่ๆนะครับทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางในงวดล่าสุดก็ ถามว่าสายวิ่งสายรูดนั้นมานะครับแต่ว่าเขาไปอยู่เลขล่างชุดหกตัวเนาะทางฝั่งพี่น้องสปปลาวหรือว่าทางบ้านเราบางพื้นที่นะครับเพราะว่าหลักๆนะครับส่วนมากแล้วพี่ๆสมาชิก จะเสี่ยงโชคกันในเลขชุดสี่ตัวเนาะนะครับถ้าเลขชุดหกตัวเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งพี่น้องสปปลาวหรือว่าทางบ้านเราบางพื้นที่นะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับเลขชุดสี่ตัว ผลที่ออกนะครับงวดล่าสุด ห้าศูนย์แปดหกสี่สี่ ห้าศูนย์ เลขล่างชุดสี่ตัว แปดหก เลขล่างชุดสี่ตัว สามตัว หกสี่สี่ นะครับ ของเรานะครับใครวิ่งรูดที่ศูนย์นะครับเข้าไปที่ห้าศูนย์นะครับในเลขล่างชุดหกตัวนะครับผมเนาะ ก็ในชุดสี่ตัวเนี่ยต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับมาแค่เลขสี่นะครับมาแค่เลขสี่เนาะ อืมงวดที่แล้วออกเก้าแปดงวดนี้ออกแปดหกนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ติดตามแนวทางเลขธูปนะครับก็ถือคิดว่าน่าจะมีโชคกันนะครับแต่ว่าแต่ว่าผมไม่ได้แปลให้เป็นแปดหกนะครับเพราะว่าในเลขธูปน่าจะเป็นเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้านะครับเนาะท่านใดที่มีโชคแนวทางเลขธูปนะครับปู่ศิลาเนาะก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับ ก็แนวทางเลขธูปนะครับผมให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับพี่ๆเนาะก็ท่านใดชื่นชอบแล้วค่อยตามนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าท่านให้โชคให้ลาภหลายงวดอยู่นะครับพี่ๆผมจุดประมาณ น่าจะสี่งวดหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับงวดแรกเนี่ยมาเต็มๆสี่หกนะครับเนาะแต่ว่างวดที่สองที่สามนี่น่าจะมาเลขเลขเลขแปลงนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาก็แล้วกันนะครับสำหรับเลขปู่ นะครับเลขปู่ศิลาเนาะเป็นแนวทางเลขธูปนะครับ ส่วนแนวทางเลขสูตรคำนวณของเรานะครับพี่ๆในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าสนใจนะครับอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่นะครับก็ทักมาหาผมได้นะครับเนาะศูนย์ แปด สอง สอง ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่นะครับยินดีต้อนรับนะครับหรือท่านใดที่นะครับอยากไปเสี่ยงโชคนะครับก็ เขาเรียกว่าเสี่ยงโชคโดยตรงนะครับก็คือใต้คลิปใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้เลยนะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางของเรานะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสามเนาะ วันจันทร์ที่ยี่สิบสามนะครับผมให้ไปที่เลขเก้า เลขสอง เลขศูนย์ เลขสาม เลขสี่ เลขเจ็ด นะครับ ศูนย์ สาม เก้า สี่ สอง เจ็ดนะครับพี่ๆ สลับเลขเด่นนะครับผมในงวดนี้ เลขเด่นในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขเก้ากับ เลขสองนะครับพี่ๆเก้ากับสองนะครับสลับลาวพัฒนางวดวันจันทร์นะครับ มาดูตัวประกบคู่นะครับผม เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด นะครับ เก้าศูนย์ เก้าสี่ เก้าเจ็ด สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ดนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ ผมให้ไปที่ สองเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสี่นะครับพี่พี่ เก้าศูนย์ เก้าสี่ สองเจ็ดนะครับ สายวิ่งรูดนะครับวันจันทร์ สายวิ่งรูดวันจันทร์เนี่ยผมให้ไปที่ เลขเก้านะครับหรือท่านใดชื่นชอบในเลขสองก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ นะครับวิ่งรูดที่เก้านะครับผม ส่วนเลขสามตัวนะครับชุดสามตัวให้ไปที่ เก้า สอง เจ็ด สอง เก้า ศูนย์ นะครับ แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับผมลาวพัฒนานะครับงวดงวดประจำวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ขอให้แนวทางเนาะในงวดนี้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ